อ่า
โอ้
หลังนี้ติดครับหลังนี้โดนหลังนี้โดน
อืม โอ้โห
ถอนก่อนครับ โอ
ได้แล้้ว
นี่ เหลืองอำซามแหมแล้ว
เจ้า
เหลืองอลามซามไว้ มัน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 
อืมมันมาเจ้า
เอ้า นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเหรอ
อ่า
พอในต้องไง โอ้
อุ้ยอุ้ยระวังเนอะระวังอุ้ยอุ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
ย โอ้ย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 แห้งนักค่ะอย่ากำลังมาติดมากินนี่
อืม
จะว่าปลาเสด็จอยู่ในต้องอยู่นะครับ
เจ้า
อ่าเอาออกครับ ชิบ ได้
อืมต้องปองเลยนะ
อืมปลาเสด็จอยู่ในต้องนี่ ชิบอ่า โอเค มาแล้วครับ
เจ้า
อืม ใส่ข้อง